ครับผมทุกท่านครับตอนนี้ก็ เริ่ม ที่จะ ใกล้ถึงจังหวัดเลยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปั๊มน้ำมันปตท.ชุมแพครับด้านหน้าก็เป็นรถ ประจำตัวในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ และก็ด้านหน้าขบวนนะครับก็จะเป็น Fortuner นะครับเป็นของ ลูกชายในห้างนะครับแล้วก็ที่เราเห็นสูงๆอยู่นี่นะครับก็คือรถแห่ไหทองคำนะครับ ตอนนี้บรรยากาศในรถนะครับเราอยู่กับ นี่เลยฮะ ป๋าเทพเลิงนกทาครับ
<laughs> สวัสดีและสวัสดีครับผู้บริหาร
ค นรูปหล่อใจดีนะครับ
ครับผม
หนี้สินพอประมาณนะครับสาวๆคนไหนอยากจะ
ครับผม
มาดูแลนะครับมาช่วยป๋าเทพใช้หนี้
เออมา เออ
<laughs> มาได้
หรืออยากมาเป็นนักร้องในสังกัดติดต่อมานะ inbox มาได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับ ครับ นะฮะ ตอนนี้น้องเอ๋มิราก็ น่าจะอยู่กับทนายเก่งแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่ เรากำลัง จะเดินทางนะครับ ไปทางอยู่ที่ศาลจังหวัดเลยนะอันนี้ รถของน้องออมนะครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของในห้างประจักษ์ครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามให้เชื่อมั่นได้ครับว่าทีมงานผู้บริหารทรีบอสแบรนด์ไม่มีวันที่จะ
ทิ้งน้องเอ
ทอดทิ้งน้องเอ๋มิรานะครับจะอยู่แล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยขอบคุณป๋าเทพเลิงนกทานะครับ ขอบคุณพี่เบิร์ดพนานะครับทนายเก่งนะครับที่อยู่เคียงข้างน้องเอนะครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจครับจาก FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจน้องเอเสมอมานะครับเราก็หวังว่านะครับ ความยุติธรรมนะครับจะ มีให้กับน้องเอนะครับ เชื่อมั่นในกระบวนการของศาลนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับกับการติดตามนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเราก็คงจะถึงที่ หมายกันนะครับในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับพร้อมกับจะเจอกับน้องเอนะครับพร้อมกับพี่ทนายเก่งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณจากทีมงานโลกบันเทิงครับ